الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะนำเรียนคำพูดหรือถ้อยคำของชาวซะลัฟท่านหนึ่งที่พูดถึงในเดือนชะบาน เดือนชะบานก็เป็นเดือนหนึ่งที่จะเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนดังนั้นเดือนชะบานถือเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถือศีลอดในเดือนชะบานเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะฟิตร่างกายเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนดังนั้น ท่านอิบนุรอญับอัลฮัมบาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้พูดถึงเดือนชะบานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าซิยามุชะบานกัตตัมรีนอาลาซิยามิรอมฎอนลิอัลลายะดคุละฟีซอมิรอมฎอนอาลามะชักกะตินวะกุลฟะติน ท่านอิบนุรอญับท่านได้พูดดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้พูดว่าการถือศีลอดในเดือนชะบาน เป็นเสมือนการฝึกซ้อมสำหรับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เพื่อที่บุคคลจะไม่เข้าสู่เดือนรอมฎอนด้วยกับความลำบากหรือความเหน็ดเหนื่อยความเหนื่อยล้าคำพูดของท่านอยู่ในหนังสือลอตออีฟุนมาอาริฟหน้าที่134ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการถือศีลอดในเดือนชะบานก็ถือเป็นการฝึกให้ร่างกายนั้นเกิดความเคยชินในการถือศีลอดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าเป็นเกร็ดความรู้ ที่บรรดาซะลัฟได้ พูดถึงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเราอ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หนึ่งในเหตุผลเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายนั้นเกิดความหนักความยากลำบากเมื่อเวลาเรากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับคนที่เล่นกีฬาจะต้องฝึกซ้อมจะต้องมีการ วอร์มอัพก่อนที่จะลงมือปฏิบัติดังนั้นการถือศีลอดก็เช่นเดียวกันเมื่อเวลาเราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเราจะต้องอะไรฝึกซ้อมร่างกายให้เกิดความเคยชินเพื่อที่จะ รับมือกับการถือศีลอดรับมือเพื่อที่จะ สร้างความใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์มีคำพูดของถ้อยคำของชาวซะลัฟท่านใดก็ฝากติดตามในตอนต่อไปขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์